สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่านครับ วันนี้ก็จะป้าท่านผู้ชมมาพอรถไฟฟ้าครับคนนี้คุณพี่เปิดซื้อใจนะผมหันตัวแต่แล้วครับอยู่จังหวัดน่านครับนี่ครับอ๋อแล้วสวัสดีครับคุณพี่ นี่ครับรถคุณพี่พอดีเป็นคุณครูผมนะครับนี่ครับรถเนต้ารถโอ้โหรถไฟฟ้าผมเคยป้าตัวแต่เป็นๆวันนี้แหละครับนี่ครับตัวเป็นๆพอรอบข้างดูรอบข้างครับนี่ครับอ่าซื้อมามาถึงที่จังหวัดน่านคุณพี่บอกว่ากี่แสนก็คุณพี่กี่แสนนะมาถึงเมืองน่านกี่แสนนะพี่คุณครูในเนต้าสีสวยครับนี่ท้ายนี่ท้ายโอ้ท้ายนี่มันน่าน่าจะซื้อหวยครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมครับซื้อหวยอะไรสวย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 โอ้โหรถตัวแตกตัวเป็นเป็นกี่แสนก็มาถึงเมืองน่านกี่แสนก็คุณพี่
เจ็ดสองหก
เจ็ดแสนปลายครับเจ็ดแสนหกครับคุณผู้ชมโอ้ยงามมากงามมากนี่ครับมีขอแถมรอบแม็กด้วยครับคุณผู้ชมโอ้โอ้เปิดก็เปิดเปิด
ใส่แกงของรถสเกิร์ต
เปิดธรรมดาเนี่ยครับคุณผู้ชมเปิดธรรมดาเนี่ยด้านในจะได้หอมโมโหนะครับโอ้โหด้านในหมื่น
นี่กุญแจต้องเปิดแท้
อ๋อเปิดแบบนี้คุณผู้ชมเปิดแบบนี้ครับคุณผู้ชมอ่าไม่มีกุญแจ
เปิด เปิดประตูแล้วก็ติดเลยนี่เครื่องติดละ
อ่าในในเครื่องติดแล้วเงียบครับคุณผู้ชม
เนต้า เนต้านี่รถ
อ่า
รุ่นหรือว่ายี่ห้อ
ยี่ห้อ
ยี่ห้อ
รถ
เนต้า
อเนต้า
รถประเทศยัง
รถเรประเทศ Made in
จีนหมดละ
ของจีนนะ
China ครับ
ไอ้นี่นะ
อ่าดูความสวยงาม
ไอ้ ไอ้ยังก็ไอ้ใจสองอย่างหรืออย่างเดียว
อ่า
อย่างเดียว
อย่างเดียว
เป็นไอ้ใจมอเตอร์อย่างเดียวเหรอ
มอมอเตอร์ร้อยเปอร์เซ็นต์มอเตอร์ร้อยเปอร์เซ็นต์สวยงามครับผู้ชมสวยงามผมเจอเป็นๆวันนี้วันนี้ขอเอามือแตะครับ
เมืองด่านสามสิบแปดกันสามสิบเก้ากันละ
ผม
นี่นะ
อ่าเมืองน่านสามสิบเก้ากันแล้วครับคุณผู้ชมแม่สี่สิบกันแล้วผมชอบครับตอนนี้ผมคงจะมีวาสนาได้ใจอยู่ครับคุณพี่ก็อายุแปดสิบแล้วครับเปิดครับได้สบายแล้วครับตอนนี้คุณพี่กับเรียนรู้ครับเรียนรู้เทคโนโลยีว่าเป็นจะไดนะครับเป็นอันนี้ครับกุญแจอยู่ในมือนะครับนี่นี่คือ
เขาเปิดหัว
ไฟฟ้า
อันนี้คือกุญแจครับนี่คือกุญแจโอ้โหกุญแจ
เนี่ยเปิดประตูแล้วก็ติดเลยแค่
อ๋อปิดตอนตอนนี้เครื่องตอนนี้ตอนนี้
ผมนี้ โคตรชีวิตเห็นละ
อ๋อเปิดประตูแล้วติดเลย
ติดเลย
ตอนนี้เครื่องติดอยู่ก่อนคุณพี่
นี่ติด
อ๋อปิดแล้ว
เปิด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 
ติด
ปิดปิดปิดแล้ว
พอภายในน่ะถ่ายภายในด้วยกันลองพอนุ
ผมเคยหันภายในคุณผู้ชมโอ้กระบ้านนี่เป็นได้ของนี่ตัวนี้ไข่หันหัวนี่อ๋อวาสนาครับผมอยากใจครับผมคงจะตันอยู่ครับคุณพี่อายุแปดสิบยังตันเลยครับคุณผู้ชมโอ้หน้าตาด้านในเป็นแบบนี้โอ้คุณผู้ชมดูหน้าจอครับใหญ่บอลเลอร์แล้วครับเหมือน
พอภายในเนาะ ห้าตีนัง
เฟซบุ๊กแล้วครับนี่ครับ
จอมจ้าบ่ได้ใจสักเดียวผ่าน
จอใหญ่แบบนี้แล้วครับนี่ผมที่คืบเป็นหนึ่งคืบสองคืบโอ้โหความกว้างคืบความยาวสองคืบคุณผู้ชมป๊าดครับมากมากงามงามโอ้ยหอมกิน <laughs> นี่ครับอันนี้ยังไม่ได้ออกเลยอันนี้ใหม่ โอ้ มามาผมชอบ ตอนนี้เครื่องติดแล้วครับเงียบมากแล้วครับเนี่ยครับ
ติดแล้วนี่
เออติดเครื่องแล้วตอนนี้ตอนนี้แอร์แอร์ทำงานอยู่ครับคุณผู้ชมโอ้รบกวนคุณพี่ ผมชอบผมชอบผมชอบ ผมคงว่ามีวาสนาได้ใจอยู่ครับเจ็ดแสนกับหก เจ็ดแสนก็แต่ไหนเจ็ดแสนหกหมื่นกา
โอ้โห
โอ้เหมาะเหมาะครับโอ้สวยงามสวยงามนี่นี่คุณผู้ชม
ระวังโปรโมทนี่รัดด้วยสองร้อยเออสองแสน
โอ้โอ้ผมเข้าไปนั่งในสบายแล้วครับเนี่ยครับผมคงโอ้โอ้นั่งหัวนี่หัวผมนี่ก็ตกโยหัวผม สบายแล้วครับผมสูงร้อยเจ็ดสิบสบายแล้วครับนั่นหลังกว้างมากครับนั่นกว้างมาก
ระวังโปรโมทนี่ ระวังโปรโมทนี่รัดด้วยสองแสน
โอ้นี่รถรัฐใจสองแสน โอ้คุณผู้ชม
เขาก็ หมุนภาวะ
อ๋อรถรัฐบาลปัจจุบันสองแสนบาทครับ ก็เข้าใจมาถึงเมืองน่านก็เจ็ดแสนหกคุณผู้ชม ก็ถือว่า ใจสิบปีคุ้มอยู่ครับ โอ้ผมผม
มันจะแก่แล้วปี
ผมภูมิใจว่าคุณพี่เป็นมีวาสนาได้ใจครับอายุแปดสิบแล้วครับ คลิปนี้ก็คงจะลาพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่านไปก่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับสวัสดีครับ
นี่เอารถเก่าไปซ่อมไปอย่าง